กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมมีข่าวดีมากๆนะครับ มาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ชาวราศีพิจิกในประจำเดือนตุลาคมนี้ ไม่ว่าท่านจะเกิดราศีพิจิกนะครับ ลัคนาพิจิก หรือเกิดเดือนพฤศจิกายนนะครับ ฟังข่าวดีนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ชาวราศีพิจิกนะมีดาวย้ายสองดวงตำแหน่งดวงดาวโคจรโยกย้ายจากปฏิทินดวงดาวโยกย้ายโหราศาสตร์นะครับ ที่มาต้องขอบคุณมากๆ จากท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ได้อธิษฐานจากไพ่พยากรณ์ซึ่งเป็นรูปธรรมออกมาแล้ว ซึ่งตำแหน่งดวงดาวโหราศาสตร์นะครับ ก็มีการโยกย้ายเหมือนกันนะครับ และก็เป็นดาวที่เรียกว่าผมได้ทำคลิปไปนะครับ ว่าตำแหน่งที่ดวงดาวที่มีโชคลาภหรือตัวเลขที่มีโชคลาภก็คือ เลขเก้าก็คือดาวเกตนะครับ เลขสิบเอ็ดก็คือดาวราชาโชคนะครับ เลขสิบหกเรียกว่าตำแหน่ง ตัวเลขโสรสมงคลเป็นเลขค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ก็คือตำแหน่งของเลขสิบหก โสรสมงคล เลขสิบเอ็ดดาวราชาโชค และก็ตำแหน่งเลขเก้าก็คือดาวเกตนะครับ ซึ่งในวันที่เก้าตุลาคมนี้นะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ ก็อยู่ในช่วงระหว่างที่เทศกาลกินเจเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าท่านใดปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจอยู่ตั้งแต่วันที่สามตุลา ดาวพระเกตจะโคจรเข้ามาเต็มเรือนชะตาของท่านนะครับ ชาวราศีพิจิก ดาวเกตก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ปาฏิหาริย์ต่างๆ ท่านใดที่มีครูบาอาจารย์ ปฏิบัติธรรมอยู่ นับถือองค์เทพเทวา พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานปาฏิหาริย์ที่มองไม่เห็น จะเข้ามาทับในเรือนชะตาดวงท่านท่านไปไหนก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษาปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายออกจากดวงชะตาท่าน ยิ่งถ้าท่านปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาส่งบุญส่งกุศลนะครับ ชาวราศีพิจิกนะ พลังงานความโชคดีต่างๆจะเกิดขึ้นกับท่านมากมาย หลายๆท่านที่เป็นชาวราศีพิจิกนะครับที่ทำบุญทำกุศลมาค่อนข้างเยอะแยะแล้วบอกว่าทำไมยังดวงไม่ดี ทำไมยังไม่มีโชค ถึงเวลาที่เรียกว่าฟ้าประทานพรให้ท่านแล้วเทวดาเนรมิตปรารถนา ให้ยิ้มอิ่มใจไปเลยนะครับ ตามเกณฑ์ดวงชะตาดวงดาวโคจร ห้าสิบห้า วัน แต่ก็มีบวก เจ็ดลบเจ็ด ก็น่าจะประมาณ สอง เดือนเต็มๆนะครับ ตั้งแต่ เก้า ตุลาจนถึงวันที่ เก้า ธันวา จนถึง เก้า ธันวานะครับ ตั้งแต่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไป จนถึง เก้า ตุลาคม ถ้าเป็นรูปธรรมหน่อยนะครับถ้าท่านพบเจอบุคคลที่เข้าโคจรเข้ามาในดวงชะตาท่านในช่วงช่วงนี้ จะเป็นลักษณะผู้ที่มีคุณธรรมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ได้ หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเกื้อหนุนท่านมากๆ คุณพ่อคุณแม่ท่านจะมีโชคก็ได้นะครับ ก็คือดาวพระเกตเลขเก้าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หัวหน้างานรักเมตตา เจ้าของร้าน ที่เราทำอยู่ก็ได้ เจ้าของบริษัทต่างๆรักเมตตามากมาย และก็จะมีคนดีๆยศถาบรรดาศักดิ์สูงเข้ามาในดวงชะตาท่านเกื้อหนุนท่าน และก็เป็นคนที่มีคุณธรรมค่อนข้างเยอะนะครับ หรือจะเจอสมณะชีพราหมณ์นักพจน์นักบวช ครูบาอาจารย์ก็ได้ ท่านใดปฏิบัติธรรมทำสมาธิอยู่ ท่านจะรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมของท่านมีการพัฒนาเลื่อนขั้นเลื่อนระดับจิตใจขึ้นไป สมาธิจะค่อนข้างมีสมาธิมากขึ้น มีลางบอกเหตุมากขึ้น ฝันดีฝันแม่น สิ่งต่างๆที่ไม่ดีในดวงชะตาท่านดาวพระเกตปัดเป่าคือเลขเก้านะครับ ซึ่งเป็นเลขมหามงคลเลยนะครับ ตำแหน่งของเลขเก้านะครับ ชาวพิจิกนะ มีคุณธรรม มีเทวดา มีคุณงามความดีเข้ามาในดวงชะตาท่าน เปรียบเหมือนพลังงานแสงสว่าง ดวงอาทิตย์ส่องสว่าง อย่าทำให้ดวงอาทิตย์ถูกบดบัง ด้วยก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆก็คือความมืด ความไม่รู้หรืออวิชชา ความชั่วร้ายต่างๆ พยายามสำรวมกายวาจาใจในช่วงสองเดือนนี้นะครับเคร่งได้ก็จะดีมากๆ ปฏิบัติธรรมได้อุทิศกายวาจาใจให้กับการทำดีช่วงนี้ แล้วท่านจะสามารถเบิกโชคเบิกลาภได้สำเร็จสมปรารถนาสิ่งต่างๆ ท่านใดที่ครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยอยู่ก็ได้นะครับ ก็อาจจะพลังงานดาวเกตส่งผลให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของท่าน สุขภาพดีแข็งแรง ผู้ใหญ่เป็นคุณเกื้อหนุน หรือดาวเกตอาจจะหมายถึงต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะครับ การโคจรติดต่อคบหากับต่างชาติต่างประเทศ ผมโกโก้พ่อมดน้อยก็มีน้องชายคนหนึ่งที่เกิดราศีพิจิก ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ตั้งแต่ เก้า ตุลาเพื่อนเขาก็จะมาจากต่างชาติต่างประเทศ แคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ นะครับ ก็ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ ก็ค่อนข้างตรงนะ ดวงดาวโยกย้ายแล้วก็จะเจอมิตรต่างชาติต่างประเทศก็ได้ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา เมตตาเกื้อหนุนทั้งที่เป็นรูปธรรมทางโลกแล้วก็เป็นนามธรรม ในสิ่งที่มองไม่เห็นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดอ้อนวอน หรือขอพรมา ตั้งแต่ต้นปีแล้วบอกว่ายังไม่ได้เลย ยังไม่ถูกหวย ยังไม่ได้รับรางวัลใหญ่ ท่านเกิดเดือนพฤศจิกายนนะครับ ท่านราศีพิจิกนะ หรือลัคนาพิจิกนะครับ แล้วถ้าท่านมี รหัสเลขเกิดฐานเกิดกราฟชีวิตท่าน หรือฐานเลขเจ็ดตัวนะครับ ที่ผมแนะนำในคลิปที่แล้วไปนะครับ แล้วก็ตำแหน่งแรกนะสำคัญที่สุด ถ้ามีเลขเก้าเลขสิบหกเลขสิบเอ็ดนั่นแหละท่านจะมีความเฮงที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วดาวดวงที่สองที่โคจรในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ชาวราศีพิจิกนะ ก็คือดาวศุกร์ดาวพระศุกร์นั่นเอง ดาวศุกร์ไม่ใช่ดาวพระศุกร์ที่โศกเศร้านะครับ ดาวศุกร์แทนตำแหน่งเลขหกนะครับ จะโคจรเข้ามาในดวงชะตา ของท่านตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม โคจรไปประมาณหนึ่งเดือนนะครับ จนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกา นี่คือตำแหน่งของพอดาวเกตเลขเก้าโคจรเข้ามาในดวงชะตาท่านนะครับ ชาวพิจิกนะ ความโชคดีต่างๆ บุญกุศลต่างๆ สิ่งที่สิ่งที่ท่านทำมาจะได้รับแม้กระทั่งในวันที่ สิบเก้า เป็นต้นไปหลังที่หลังจากวันที่ สิบหก ตุลาคมนักลงทุนแห่งชาตินะครับ มีความโชคดีจากนิมิตฝันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าดาวพระเกตทับดวงชะตาท่านตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลานะครับ สิบหก ตุลาก็มีโชคหลังจากมีโชคอีกสามวันวันที่ สิบเก้า ดาวศุกร์ความสุขใจ ดาวศุกร์คือเทพวีนัสก็ได้ ดาวศุกร์ก็คือถ้าเปรียบเป็นพระพุทธรูปก็คือปางลำพึงจะมีเสน่ห์จะมีคนมารักมาชอบมาลุมมาตุ้มทำอะไรก็ได้รับความสำเร็จเสน่ห์แรงมากๆเลยนะครับ ดาวศุกร์ก็จะมีคนมารักมาเมตตาท่านหรืออาจจะได้เจอคู่รักคู่บุคคล บางท่านบางคู่มีคู่เป็นคุณพ่อบ้านแม่บ้านแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อาจจะมีความชุ่มชื่นหัวใจเกิดขึ้นนะครับ หรือบุตรบริวารลูกหลานเราจะมีทำให้เราภาคภูมิใจก็ได้ ดาวศุกร์ก็คือความสุขนั่นเองอย่างผมโกโก้พ่อมดน้อยแล้ววันศุกร์อานิสงส์หนึ่งหมื่นเท่านะครับ ดาวศุกร์ก็จะมาให้พลังงานท่านหนึ่งหมื่นเท่านะครับ ให้สุขได้สุขนะครับ และอานิสงส์วันศุกร์หรือดาวศุกร์หนึ่งหมื่นเท่าเลยนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเกิดก็ประสูติก็วันศุกร์นะ โคจรตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน ทำอะไรก็ได้รับความสุขความสำเร็จก็แน่นอนละครับ ชาวราศีพิจิกเทวดาเบื้องบนเปิดทางทรัพย์การเงินก็ได้มาอย่างปาฏิหาริย์แล้วก็ยังมีคนมารักมาชอบเยอะแยะติดต่อสิ่งใดความรักความชอบไม่ได้หมายความว่าต้องมีความสัมพันธ์ชั้นชู้สาวอย่างเดียวนะครับ ความรักความเมตตาก็จะเกิดขึ้นพลังงานความดีของท่านรู้สึกว่าท่านมีพลังงานเมตตาไปไหนก็รู้สึกว่าเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับ คร่าวๆคลิปนี้นะครับ ผมมาแนะนำตำแหน่งดวงดาวโยกย้ายต้องขอบคุณมากจากปฏิทินดาวย้ายโหราศาสตร์นะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ เก้า ตุลาเป็นต้นไปประมาณ สอง เดือน ดาวพระเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ที่ตัวตนท่าน แค่นึกก็ถึงแล้วท่านไม่ต้องไปจุดธูปหรือไปทำอะไรต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใจถึงใจจิตถึงจิต รับรู้ช่วยเหลือท่าน ท่านจะมี sixth sense นะ แล้วก็วันที่ สิบเก้า เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนับอีก เจ็ด วันก็ประมาณถึงมันถึงวันที่ ยี่สิบห้า ก็ได้ ท่านก็จะมีความสุขความสำเร็จความปิติยินดี แต่ถ้าเราทำดีทำไปเรื่อยๆนะครับ นอกเหนือจากดาวย้ายดาวโคจรความดีของท่านก็ยังงอกงามเกิดขึ้น เปรียบเหมือนเล็บมือเส้นผมเรานะครับ ผมก็อยากจะแนะนำจังเลยนะครับว่าทำดีไม่ได้ดีที่ใครนะครับ ทำดีได้ที่ตัวเราเอง ความดีทำไปเรื่อยๆ เปรียบเหมือนเล็บเราก็ยาวอยู่ทุกวันทุกวัน เผลอแป๊บเดียวเล็บก็ยาวนะครับ เส้นผมเหมือนกัน เผลอแป๊บเดียวเส้นผมก็ยาวนะ ทุกคนจะมีความโชคดีจะได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเปรียบเหมือนทุกคนมีทองคำนะครับ แต่ปริมาณความโชคดี <coughs> ก็คือทองคำจะมีมากมีน้อยอยู่ที่ตัวเราทำนะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีไม่ได้ดีที่ใครนะครับ ได้ดีที่ตัวเราเองนะครับ สะสมบุญกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังและฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้โกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมมีทั้งคำพยากรณ์ที่เป็นดาวย้ายนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าอยู่ใน playlist ของพ่อมดน้อยเล่าเรื่องนะครับ แล้วก็จะเป็นการอธิษฐานจากไพ่เสี่ยงทาย ขอบคุณมากมายนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกดไลค์ ทุกกด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ